แต่ที่มันอัศจรรย์คือมันไปเห็นหวยเห็นเบอร์แล้วมันแม่นนี่แหละ นี่แหละแล้วก็เริ่ม เขวแล้วเริ่มเขวเฮ้ยไอ้สิ่งที่เราเห็นหรือว่ามันจะจริงวะ แล้วเริ่มเห็นว่าที่ของแม่เป้า ท่านประกาศขายที่เราบอก อีกไม่เกิน2 ปีขายได้ เพราะเราเห็นว่ามันมีเจ้าของอยู่แต่มันยังไม่มา ปีกว่าก็ขายได้ นะที่ตรงนั้น แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเรื่องพวกนี้ มักจะจริง วันหนึ่งมี หลวงปู่บุญมี วัดถ้ำเต่า ท่านจะมาที่วัดบ้านใหม่ ครูบามีความรู้สึกว่า หลวงปู่จะมาแต่เราไม่รู้จักเราไม่เคยรู้จักหลวงปู่บุญมีนะ ตอนนั้นนะ ครูบาก็ไปจัดปูเสือปูอะไรจนพระมาถามทำอะไรบอก หลวงปู่บุญมีจะมา เอ้าท่านไม่เห็นแจ้งอะไรมา ว่าแต่เราไปปูเสือไว้รอมาแล้วแล้วรู้สึกว่าจะมาเยอะด้วยมันเหมือนคนบ้าไงตอนนั้น เขาก็ว่าเราบ้านะเพราะเราไปปูเสือปูอาสนะไว้รอหมดเลย จนหลวงปู่ข้าท่านมาเห็น ท่านบอก ปูไว้เดี๋ยวหลวงปู่บุญมีจะมาแล้วก็ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอแล้วท่านก็มาจริง เห็นไหม แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีสติไม่มีธรรมนะ หลงหมด เพราะมันเป็นของที่อัศจรรย์เพราะเป็นรู้ล่วงหน้ารู้อนาคตอ่ะ เห็นไหม แต่ตอนนั้นเราพอเอาชีวิตรอดได้แล้วก็เรียกว่าพอเอาตัวรอดได้แล้ว จึงไม่หลงมัน พอรู้จักแล้วว่าพวกสิ่งเหล่านี้จริงบ้างไม่จริงบ้าง ไม่ใช่จะจริงตลอดนะ ต่อให้มันจริงก็ตามเถอะ มันก็ไม่ได้วิเศษวิโส เข้าใจไหม มันก็ไม่ได้วิเศษวิโส มันก็ไม่ต่างจากหลวงปู่โทรมา <laughs> บอกหรอก เพียงแค่เราไปรู้ที่ท่านไม่ต้องโทรมา ลักษณะอย่างนี้ทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เวลาเราคุยกันอยู่เนี่ย แล้วเราเกิดไปพูดถึงเรื่องอีกคนหนึ่งขึ้นมา แล้วไม่เกิน1 นาทีไอ้นั่นโผล่มา หุยตายยากว่ะ เห็นไหม ฮะ ตอนไม่พูดถึงทำไมไม่มา ไอ้ ข้างในเนี่ยมันออกไปรู้ก่อนความสัญญาพวกนี้จะทำงานด้วยซ้ำไป แต่เราจะเอาความคิดของเราเนี่ยไปยังภพของตัวเนี้ยภพของจิตตัวเนี้ยไม่มีทาง ภพของผู้รู้ตัวนี้ไม่มีทาง เพราะว่าเราจะคิดว่าเอ้ยบังเอิญ เห็นว่าทุกคนมีอยู่แล้ว สภาวะจิตตัวนี้ แต่เรายังใช้งานมันไม่เป็นเท่านั้น เนี่ยเพราะเราต้องฝึกให้มันถึงกำลังของมันจริงๆถึงคุ้มพลังงานมันจริงๆเนี่ย